เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมนะเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับผมเป็นทุกอย่างให้กับคุณเลยนะครับเป็นทั้งโล่ทั้งวิ่งทั้งหมัดนะครับผมนั่นคือเซนเจกาเซียเซตเทิลนะครับผมบอกเลยยุคนี้นะกลับมาเล่นได้เลยทีเดียวนะครับผมเพราะคุมมันน้อยลงด้วยนะฮะคลิปนี้รีวิวให้ดูปกติพี่ไม่ค่อยได้เล่นโล่นะเพราะไม่ค่อยชอบนะครับผมแต่ว่าเออขอน้องเลยบอกเฮ้ยน้องพี่ขอเล่นโล่หน่อยนะเพราะว่าเซตเทิลเนี่ยผมไปโดนมาเล่นหนวดดำจากประสบการณ์นะโดนเซตเทิลฆ่าก็มีนะครับผมแม่งโคตรแรงเลยเว้ยหนวดดำมันบางไงอืมนะครับผมแล้วอย่างที่บอกปัจจุบันคุมะมันน้อยลงนะครับถึงแม้จะเจอนะก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วนะครับผมมาเจอเต็มที่ก็เจอตัวนึงอะไรเงี้ยนะครับผมลุงแสงยิ่งง่ายๆเลยนะครับเรามีเกรดนะแล้วก็เหรียญที่ผมใช้เนี่ย damage ไปเลยนะผมแนะนำนะส่วนตัวไม่ต้องไปใส่ def แล้วนะครับมี skill ไม่สน def เยอะ damage เข้าแลกค่าได้จบนะครับผมโอ้โหพี่ต้อมันเป็นโล่พี่เป็นไรค่าไม่ใช่นะครับเวลาศัตรูบุกธงหรือ support เพื่อนเงี้ยนะครับผมเราสามารถแทงได้เลยนะแรงมากนะครับผมหลายคนอาจจะไม่ทราบ skill เนี้ยแทงได้เลยนะไม่ต้องแบบว่าไปกดรอศัตรูดึงธงก็ได้นะครับแน่นอนครับผมคลิปนี้สนับสนุนโดยซอมบี้รัชเช่นเคยนะครับผมตอนนี้โมหนึ่งหนึ่งเข้ามาแล้วนะก็ใครมีตัวละครน้อยๆนะครับผมอยากเริ่มต้นในดีแบบตัวละครเยอะๆเศษทองเยอะๆจุกๆเลยนะครับซอมบี้รัชเปิดให้บริการแล้วนะไปใช้บริการกันได้นะครับนะครับซาซับผมใส่เป็น attacker โลกใหม่ไปเลยนะฮะเราโหไม่ไม่ไม่ defender แล้วนะอันนี้คือเป็นแบบกึ่งหมัดเลยเล่นสามสายในคลิปเดียวเออนะครับเดี๋ยวไปดูรูปแบบการเล่นกันดีกว่านะครับว่าแซตเทิลเนี่ยวางจุดตรงไหนใน map นะครับไปดูกันเลยนะ เอาละครับผมมาอยู่เซตเทิลนะฮะต้องบอกช่องนี้ไม่ค่อยเล่นโล่อะไรนะครับผมแต่น้องๆเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยชอบพี่ต่อเล่นโล่ให้ผมดูหน่อย <laughs> ได้นะครับยินดีนะอืมเราต้องเล่นเป็นทุกสายเข้าใจไหมอืมโอเค เติมเกมไปก่อนนะครับช่วงต้นโอ้โหฝั่งเราบุกเถื่อนมากนี่ไงโดนไปเออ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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดำมาแล้วว่าไงทีชอืมลูกชายของร็อกล็อกดีซิเบตเอ้ยล้มไปก่อนนะ skill หนึ่งต้องมาไวนิดนึงนะเหรียญต้องย่นหนึ่ง แทงไปเลยนะครับเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว skill หมดแทงได้เลยเออนี่ฉันจะอัญเชิญแล้วนะอุ้ยอุ้ยลืมไปมีคุมะ แทงแม่งเลยนะครับผมหลบกันหลบกันเลือดน้อยเลือดน้อยอืมเลือดน้อยก็หลบ อืมแทง instant kill โอ้โหพลาดครับจังหวะนี้ เฮ้ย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  โอ้โหเดี๋ยวครับเกมถือว่าช่วยเกมบุกนะอันนี้เราช่วยนะ <laughs> ไม่กันธงวิ่งน้อยอืมตายโคตรแรงอ่ะ อุ้ยโดนอีกแล้วเกือบตาย โอ้เมื่อกี้รอดได้ไงวะ มีเดฟเหรอ <laughs> ไปซะไอ้พวกมดปลวกไอ้พวกหนอนแมลง เออพวกแกมันก็แค่โจรสลัดเท่านั้นเอง เติมเกตนี่หน้าที่เติมเกตเป็นของเราแต่เราไม่ค่อยเติมยังไงไม่รู้นะอืมอัญเชิญ เออช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับมีสายมัดคุมนะ ยุคนี้ถ้ามีสายมัดคุมเล่นง่าย นะครับหลักๆจะมาโดนรอแหละผมว่านะรอมดึงดึงเราไม่ก็จินเบ อืมเนี่ยเห็นไหมโอ้ไอไอซาโบด้วยไอนี่มันแหมมันกลับสู่ meta ว่ะ สายโล่ตอนนี้สายโล่ตอนนี้สู้ได้ไหมวะอืมอ่ะสวยดิอย่างงี้เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยอืมสวยครับผมเติมเกตนะห้าเกต ห้าเกตเลย ห้าเกตก็ไม่ได้ว่ารอดหนวดดำนะครับผมถ้าเลือดน้อยนะ นี่ครับผมเล่น play safe เติมเกตก่อน ตอนนี้ถ้าคำนวณแล้วฝั่งเขาไม่มีโล่เอ้ยไม่ใช่ไม่มีวิ่งนะ อืม เนี่ยเนี่ย เอ้าตายหมดเลย โอเคประมาทไม่ได้นะครับเราติด boost พอดี หมัดเราถึงไงหมัดเราถึงเฮ้ยอืมถ้าโดนนี่น่าจะเกิดใหม่ <laughs> โดนนี่น่าจะรีดซัตเทิลนะไม่ทัน อืมขอทีโอ้โหดูดิ damage แล้วผมใส่หมัดแท้ๆเลยของแท้เลยใส่หมัดมาเลยให้ผมได้เลยนะอืมไปดูนะเราจะแทงเลยแหว โอ้โห โอ้ยโอ้ยอาคา ไอ้ซาคาซุกินี่ไงไอ้แม่งกด skill อีกที นี่ข้ามระดับห้าผู้เท่านะเฮ้ย ต้องหนีจอมพลเรือเอกจอมพลเออ เรือเต็มไหมน้องอย่างเงี้ยหนวดดำจะฆ่าเราไม่ได้นอกจากติด boost อืม โอเคครับผมเป็นไงอุ้ยแต่หมื่น เล่นแล้วแบบสนุกนะเล่นกับทีมเป็นงานนะครับผมถือว่าซัตเทิลเล่นง่ายไปดูเกมเพลย์ต่อไปเลยนนช็อปเปิดให้บริการแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Double Legend หรือ Beat Babe Soul ก็ตามนะครับผมนะนนช็อปเท่านั้นนะครับครบวงจรแน่นอนนะครับ เอาละครับมาด่านมารินฟอร์ดนะด่านนี้ผมชอบนะครับผมเพราะมันกว้างดิมันเห็นศัตรูชัดๆนะครับไม่ต้อง move ไป move มาเห็นเลยว่าจะ warp ไม่ warp เนี่ยอืม อุ้ยอะไรวะ <laughs> เกม bug เกม bug เข้ากลางดิครับรออะไร อืมอย่าอย่ามาแล้วครับมาช่วยแล้ว นี่อะ knockback ไป เฮ้ยล้มอยู่นะเนี่ยล้มอยู่นะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันดูดมันดูดนะครับ ช่วงนี้ meta ดูด ดูดเราเป็นน้ำเลย <laughs> ดูดทำไมหนีดิครับ skill หนึ่งเอาไว้หนีเอาไว้บุกได้หมดนะ skill หนึ่งมันโกงนะครับผม ผลหลวงมานะฮะนี่มัน meta หมัดนะ ที่ผมกลัวแล้วส่วนใหญ่ตี้มีวิ่งนะน่ากลัว เนี่ยแซตเทิร์นเขาจะบุกแล้วนะฮะเขาจะบุกผมยังไม่โหเกต เกตยังน้อยอยู่เลยนะผมไล่ๆเติมก่อน อืม อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยเลือดน้อยโอ้ยอย่างงี้สวยแล้ว ถ้าโดน ulti น่าจะแย่นะฮะ ทำไรอ่ะนี่แน่นี่แน่ instant ทีหนึ่งโอ้ไม่โอ้โหใจแข็ง ใจแข็งดังสายน้ำมือ เออ ไม่ใช่สายน้ำสิ <laughs> อุ้ย แหมหินขึ้นมา ทำไรครับดึงทำไม ปล่อยเขาดึงได้เลยนะเราจะได้เอาเกรดนี่เห็นไหมฉลาดคนฉลาดเนี่ยเดี๋ยวแล้วเรียนจบ สูงมานะ ไอ คิว ร้อยแปดตาย เออเอาโดนได้ไงวะ <laughs> ไอ คิว ร้อยแปดสิบเขาต้องหนีกันนะคน ไอ คิว สูงเนี่ย <laughs> เติมเก่งหลังก็เนี่ย ให้ปลอดภัย แม่ง skill เยอะไปหมดโอเคเขาไม่ใช้หินถ้าใช้หินแล้วอาจจะแตก ต้องดูดีๆฮะเทคนิคการเล่นเกมนี้เก่งๆนะคุณต้องดู map นะครับผมดู map ดู map แล้วก็ดูว่าศัตรูมี line up แบบไหนนะคำนวณการเล่นนะครับผมนี่ โอเค นะครับบางคนแบบไม่ดูไงเออต้องบอกกันตรงๆนะฮะอืมเห็นไหม Saturn นี่ปล่อยเขาดึงได้นะครับปล่อยเขาดึงได้แล้วก็ หลบไม่ทันหรอกอืมเอามามาทำไมอะมาเนี่ย อ่าอันเนี้ยแหละผลของการไม่ดู map <laughs> อืมโอ้ ผลของการไม่ดู map อืม อ่ะถูกปะวะเมื่อกี้ผมจะมาตรงนี้เนี่ยเออก็ถูกเลยนี่หว่าโธ่ไม่น่าเลยเฮ้ย โหแมงมุมเยอะแมงมุมเยอะ อืมไอ้พวกหนอนแมลง เหมือนด่าตัวเองไงไม่รู้ <laughs> ตัวเดียวกัน โอ้ห้าเกตทั้งเกมง่ายๆเลย นะครับเราตัด max เอช พี ไปแล้วด้วยนะฮะเมื่อกี้โอเค นะครับเพื่อนคุมโซนอีกทีหนึ่งง่ายๆเลยฮะ โอ้โหสบายเลยครับเฮ้ยเล่นง่ายอยู่นะ meta นี้นะที่เจอทีมเป็นงานนี่ผมบอกนะเล่นง่ายโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับมาในด้านมารีนฟอร์ดเช่นเคยนะฮะนั้นเขามาเป็นตี้แน่นอนนะครับผมตึงนะฮะตอนนี้ ยุทธมิน เราไม่ต้องรีบนะครับเติมเกตไปก่อน โอ้โหเพื่อนเรารูมไม่ถึงนะเมื่อกี้ไม่ warp มาแล้วจ้าอือหือเรียบร้อยโอ้โห แม่งเพียบแม่งเพียบเลย อือหือไม่ทันอันนี้เรา warp มาไม่ทัน ตายแล้วตายแล้วขอหนวดดำทีวะเฮ้ยอืมสวยโคตรแรงอ่ะคุณดูดิ damage แรงเกิน instant kill โหเจ็บว่ะเจ็บโหถ้ามีรอลำบาก อืมมันมีรอเอาตายเลยฮะ โอ้มันมีอันติเมื่อกี้ โอเค โหเจอตึง ทันปะวะ ไม่น่าได้เอาหนวดดำออกมาก่อนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเจอตึงไปนิดนึงฮะ <laughs> เอาหนวดดำออกมาก่อนโอ้โหแพ้ได้นะครับผม ดูทมิน อ่า เฮ้ยเซเฟอร์ตายเซเฟอร์ตายแน่เจอเจ็ดเทพ <laughs> ไม่ใช่เจ็ดเทพดิเออมันก็ไม่มีเสริมแกล้ง อะไรไหนฮะดูดแบล็คคือโฮลิเบรชั่นนี่ เนนโดนานาเหรอเนนโดนานาเหรอฮะ อืม ไงหลอกเคาน์เตอร์ เนนโดนานาเนนโดนานานี่จะตายดิครับโอ้โหแม่งโดนแทงยัดโด เอาไว้เรามีวิ่งเยอะ จะตึงนะครับผมสู้ยาก ต้องไปฆ่าหนวดดำก่อน หินไม่นำขาดนะ สวย กาแล็กซี่แพ็ค อืมโอ้ย อะไรวะ โอ้โหโดนขัดเมื่อกี้ผมจะตบจินเบย์อยู่แล้วนะฮะ อืม เรียบร้อยจินเบย์แตก โดนถึงจินเบย์ทะลุไปทีนึงอืมอ้าวแตกโอ้ยเซัตเทิล โอเคได้ธงเราแล้วเอาซัตเทิลออกมา ขออภัยนะครับผมเล่นหนวดดำนิดนึงเจอตึงไปหน่อยอืมชามินไปทีนึงโอ้โหไม่ทัน ยี่สิบวิ แพ้ได้นะครับผม แน่ jump scare jump scare ไปดิ สวยโอ้โห jump scare jump scare เฮ้ยเอาดึงได้อะไรวะ เรียบร้อย <laughs> พี่เกมอุ้ยนิดเดียว เออโอ้โหนิดเดียวครับ ซัตเทิลพี่เกม นิดเดียว <laughs> จบบอลนี่ที โอเคครับ เนี่ยฮะมันพลิกเกมได้นะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลย เอาละครับมา gameplay ต่อไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับเจอหนูดำทุกตาครับผม แต่ตาไหนถ้าเจอวิ่งโหดๆเนี่ยผมว่าต้องต้องโซนกันดีๆนะ ไม่เป็นไรครับไม่รีบครับธงยังไม่ฉุกเฉินมากนะครับผม เอาเกรดเยอะเอาเกรดเยอะ ผมจะย้ำวิธีการเล่น Saturn อีกรอบหนึ่งนะผมถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ใช่สายวิ่งนะเป็นพวกสายหมัดดึงธงแบบนี้นะให้เขาดึงไปเลยนะครับผมเราหนี move ออกมานะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า เอ่อกันธงตลอดนะครับผมเสียเกรดไม่ได้นะเดี๋ยวคุณดู step ผมนะเขาเรียกว่า step เอ่อล่อเหยื่อโอ้โหใครตายไม่รู้ แทง อืมโอเคขอบคุณครับเด้งเลือดให้ ไม่เป็นไรนะไม่ซีครับไม่ซี นี่ครับเติมเกรดไปก่อนเติมเกรดไปก่อน <laughs> ลักไก่เติมเกรดตายโอ้โหแรงอ่ะ เฮ้ยมันมี ulti ต้องระวัง อือหือถ้าโดนตายได้นะ มาดิมาดิโอเค ทีนี้ ฉันต้องไปหรือยังฉันจะไปได้หรือยังแทงเลยนี่ไงหนีไม่ออก แทงไปเลยนะอุ้ย สวยแล้ว โอเคติดบูทพอดีครับบูโฮเข้าเลยนี่ครับผม นะครับธงอื่นก็ปล่อยเขาดึงได้นะฮะเสียเกตแล้วก็เราค่อยไป เติมนะครับผมแบบเสียหน่อยนึงอ่ะแล้วก็เติมแป๊บๆก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม โอเคสวยขอเข้าหน่อยโหพี่ แตกหมดเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอืม ดึงทำไมเนี่ยครับแล้วก็มาเติมฮะสูตรตอนนี้ไม่มีใครเข้าได้นอกจากกราฟนะครับผมถ้าเลือดเราน้อยอาจจะโดนบูโฮ โอเคเรามี skill หนึ่งโอ้โหหลุดหลุดธงคืออะไรก่อนวะเออดึงมาดิดึงมาดิเดี๋ยวพี่เติมเดี๋ยวพี่เติมพี่ได้เกรด พี่เติมพี่ก็ได้เกรดไงอืมเห็นปะโกงวะโกงวะเนี่ยถอยครับล่อเหยื่อล่อเหยื่อดึงเลยดึงเลยเออดึงดึงเออเอาเฮ้ยดีมากดีมากดีมากดึงเลยเห็นไหมกลับมาได้ห้าเกรด ดี นี่ไงล่อเหยื่อ โอ้โหต้องมีห้าเกรดแหละแรงขนาดนี้เหลือสี่เกรด ไปหนีดิครับรออะไรดึงเลยครับดึงเลยครับ โอ้โหตามหลอกหลอนเดโต้ เฮ้ยเขาดึงไม่ได้แล้วเพื่อนเรากันแล้วนะ อืม ยังไงอุ้ยยังไง <laughs> โอ้โหมันจะฆ่าเรา อ่ะเดี๋ยวอ่ะฆ่าเดี๋ยวอ่ะ โอ้โหตายดิอย่างงี้อุ้ย เอ้ยพิซซี่มา อย่างนี้สบายนะอย่างนี้สบายอุ้ยขอหนวดดำทีเว้ย ขอหนวดดำทีเว้ย แทงไปทีหนึ่งโอ้ไม่โดนนะ ลาก่อน อือหือสามหมื่น หนูทำให้โดนผมสามหมื่น เรียบร้อยชนะ <laughs> เนี่ยครับผมอ่ะประมาณนี้ step ประมาณนี้นะสำหรับ Saturn นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวดูตัวอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ